สวัสดีค่ะ เราก็จะมาต่อกัน EP ถัดไปเลยนะคะ หลังจากที่เรารู้จักการใช้เครื่องมือกรรไกรแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ เราก็เปิดเข้ามาที่แอป kinemaster ได้เลยนะคะ kinemaster ก็ที่เดิมของเราเนาะ เข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่สร้างใหม่นะคะ สังเกตไหมว่าตรงนี้ค่ะ ตรงโปรเจกต์ของฉันเนี่ย มันจะมีอันที่เราทำไปแล้วสำหรับอันแรกที่เราตัดไปถูกไหมคะ นี่อันนี้นะคะ ที่เราตัดไปเนี่ย ที่เราตัดไปใน EP 1 นะคะ เราจะมาตกแต่งคลิปกันค่ะ ให้เข้าที่สร้างใหม่ ให้ไปจิ้มที่สร้างใหม่ตรงนี้นะคะ รู้สึกกล้องมันจะไม่ค่อยเป็นใจเนาะ สร้างใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกตรง 16:9 เช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะไปเอาคลิปที่เรา Export ไปเมื่อกี้ เมื่อเรา Export ไปในสำหรับ EP 1 นะคะ มันจะอยู่ใน kinemaster อัลบั้มภาพตรงนี้นะคะ ก็ไปเอาที่เรา Export ไปสำหรับ EP 1 เนาะ อันนี้นะคะที่เราตัดไปเมื่อกี้มันเป็น 3 นาทีเมื่อกี้ที่โซนี่ตัดคลิปแรกไปนะคะ แล้วเราก็ Export เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาใส่ลูกเล่นกันนะคะ ลูกเล่นอันที่ 1 ก็คือ เดี๋ยวโซนี่จะบอกว่าตรงนี้นะ เราสามารถ ตรงคำว่า Media ตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพหรือว่าเพิ่มวิดีโออย่างอื่นได้ แต่ว่าอันนี้โซนี่จะเพิ่มไปที่ Media โซนี่จะเพิ่มรูปสินค้านะคะ ให้เราหารูปที่เราจะเพิ่มเข้าไปค่ะ นี่นะคะโซนี่จะเพิ่มรูปนี้เข้าไปเนาะโซนี่จะเพิ่มรูปนี้เข้าไป เห็นไหมคะว่าถ้าลูกศรจำได้ไหมถ้าเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้สีแดงๆอ่ะอยู่ตรงไหนนะคะ คือจุดเริ่มต้นที่เราทำงานคลิปจะทำงานตรงนั้นเนาะ เมื่อกี้อ่ะลบใหม่นะจำได้ไหมตอนแรกไทม์ไลน์หรือว่าเส้นสีแดงอ่ะมันอยู่ข้างหน้าคลิป แล้วโซนี่จะเอาภาพเข้ามาเติมข้างหน้าคลิปนะคะ โดยให้ไปกดที่ media ตรงนี้ กด media แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราจะเอามาใส่โซนี่เลือกตัวนี้นะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาข้างหน้าเห็นไหมคะ เป็นรูปภาพนะคะ แล้ว อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ นี่คือการเพิ่ม media ก็คือ สามารถเพิ่มได้ทั้งรูปภาพหรือว่าเพิ่มวิดีโออย่างอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะคะมันสามารถมีลูกเล่นได้นะคะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมที่เป็นบวกเนี่ย เป็นการเชื่อมต่อระหว่าง อันนี้เขาเรียกว่า media ที่1 media ที่2เป็นการเชื่อมต่อ media ตรงนี้ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ ตรงที่เครื่องหมายบวก มันจะเป็นการ เปลี่ยนฉากนั่นเองค่ะ มันจะสามารถ เพิ่มเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนะคะ ซึ่งถ้าคุณโหลดมาใหม่เนี่ย ตรงนี้ จะมีไม่มากนะคะ จะมีแค่ตัวฟรีนะคะ เนี่ยมันก็จะมีช่วงนี้ที่เป็นตัวฟรี พวกนี้ถ้าอันไหนฟรีคุณลองใช้ดูนะคะ อย่าง ตัวนี้ power เราก็จิ้มมา จะเห็นว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนฉากแบบนี้โซนี่ขออนุญาตปิดกล้องนะคะ มันน่าจะเกะกะไปหน่อย เห็นไหมคะ ถ้าเราตรงนี้เห็นไหมมันเปลี่ยนจาก เครื่องหมายบวกเมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนฉากนะคะ เดี๋ยวโซนี่จะเล่นให้ดูนะ เปลี่ยนฉากเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ชอบฉากแบบนี้เราก็มาจิ้มที่เดิมค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนะคะ เราก็เลือกเลยว่าเราอยากได้ฉากแบบไหน เอาเป็นแบบนี้ก็ได้จิ้มมานะคะ จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มตรงที่เราเลือกก่อน แล้วบางอันเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เราก็เลือกดูว่าเราชอบแบบไหน ชอบแบบนี้ไหม หรือว่าชอบแบบนี้ สมมุติว่าโซนี่ชอบแบบนี้นะคะ เลือกแบบนี้แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ตรงนี้นะคะ ตึงมันก็จะมาเปลี่ยนฉากแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเมื่อไหร่ที่เราตัดคลิปให้มันสั้นแล้วเนี่ย ตัดคลิปให้ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็มาเพิ่มลูกเล่นต่างๆ อันนี้ลูกเล่นที่1นะคะ การเปลี่ยนฉากนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกเล่นถัดมา สังเกตตรงนี้นะคะ layer ค่ะ layer ตรงนี้กดเข้าไปค่ะ มันก็จะมี เยอะมาก มันจะมีตั้งแต่ media นะคะ media แล้วก็เอฟเฟกต์สติกเกอร์ ตัวหนังสือ ภาพเขียน เดี๋ยวตัวนี้จะมาให้พื้นเลยก็คือ media ที่เราจะเพิ่มเข้ามาก็คือ media กับสติกเกอร์แล้วก็ตัวหนังสือนะคะโอเค ไปที่ตัวที่1ค่ะ การเพิ่ม media ก็เป็นการเพิ่มรูปภาพนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะเพิ่มรูปภาพสมมุติว่าโซนี่จะเพิ่ม รูปเป็นโปรโมชั่น รูปเป็นรีวิวแล้วกัน เห็นไหมมันจะต่างกันนะว่าการที่เราเพิ่ม media ตรงนี้มันจะอยู่ตรงแถบหลัก แต่ถ้าเราเพิ่ม layer แล้วก็เพิ่ม media อีกทีนะคะ มันจะมาอยู่ซ้อนกันแบบนี้ layer ก็คือชั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเลื่อน ได้ เห็นไหมคะ กดค้างที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา เพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งให้มันอยู่นั่นเอง เห็นไหมคะ เลื่อนมาปิดหน้าเราเลยยังได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็ยังสามารถขยายได้ ซึ่งคุณก็แค่มา จิ้มตรงที่เราจะแก้ไขตรงไหน ให้จิ้มตรงนั้นเพื่อให้มันขึ้นสีเหลือง นะคะ สีเหลืองแบบนี้เราก็จะสามารถแก้ไขได้ อันนี้เราสามารถเลื่อนหรือว่าทำให้มันเป็นเล็กๆแบบนี้ได้นะ เห็นไหมคะ ลองเล่นดูค่ะ เปลี่ยนฉาก เรามาพูดเราก็โชว์อะไรที่เราต้องการโชว์ได้นะคะ